มันต้องเน้นสายคิใช่ไหมนะฮะ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นวูคองนะครับในสายรูปแบบใหม่นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราจะไม่ต้องพึ่งไอเทมคิไปเลยนะฮะ โอเค ulti ไปแล้วบึบบึม น่าจะแตกผมมี buff แดง แตกแน่ๆผมว่า ไม่ไงเป็น double kill ของเรานะครับ โอเคครับและก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะฮะ ก็อยู่กับ channel ของ SASUKE WOLF กันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมเจ้าตัวของ ROV กันนะฮะ ก็ในวันนี้นะครับมี challenge แปลกๆที่ให้ผมได้ทดลองกันอีกแล้วนะครับผมก็ย้ำกันเสมอว่าคลิปนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกกันแค่นั้นนะครับ อย่าไปทำตามหรือว่าอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะเป็น toxic ของเกมก็ว่าได้นะครับ อาจจะทำให้เพื่อนร่วมทีมหัวร้อนหรือว่ามีพฤติกรรมต่างๆนะครับ ที่ไม่อยากจะเล่นเกม ROV อีกต่อไปนะครับ ก็อย่าไปทำตามละกันนะครับ คลิปนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกกันแค่นั้นก็พอแล้วนะครับผม โอเคนะครับ และในวันนี้นะฮะก็จะมาเล่น challenge แปลกๆ โดยที่ผมก็จะเล่นเจ้าตัวของฮีโร่ที่มีชื่อว่าเจ้าตัวของวูคองเนี่ย ซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเจ้าตัวของวูคองเนี่ยมันต้องเน้นสายคิใช่ไหมนะฮะ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นวูคองนะครับในสายรูปแบบใหม่นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราจะไม่ต้องพึ่งไอเทมคิไปเลยนะฮะ ก็จะเปลี่ยนแบบเป็นแหวกแนวเป็น assassin แบบที่ไม่ต้องพึ่งคิอีกต่อไปอะไรประมาณนี้สำหรับตัวของวูคองนะฮะ ก็ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับในเกมนี้นะ ทุกคนอาจจะคิดในใจว่าแม่งอาจจะไม่รอดแน่ๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองกันให้ดูละกันนะครับว่าสายนี้มันจะเอาไปนำไปใช้ได้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องเป็นสายคีอีกต่อไปก็เหมือนเดิมนะฮะ โอเคเราก็จะมาออกไอเทมแบบใหม่รูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็น Soul Reaver เหมือนเดิม และเราก็จะตัดคีออกไปให้หมด ชิ้นแรกผมก็จะออกเป็นโบเคนนะฮะ ซึ่งเป็นสาย burst damage นี่เองนะฮะ ต่อด้วยโอมิอาร์มฮะ และก็ เป็นสาย damage เป็นนี่เลยดาบแดงนะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็น The Beast นะฮะ นี่ก็คือเซตไอเทมวูคองแบบใหม่รูปแบบใหม่ ซึ่งไม่มีใครทำตามแน่ๆนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะใช้ตัวคิเป็นหลักนะครับสำหรับในตัวของวูคองนะ ยิ่งมันคิเยอะหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์การคิเนี่ยจะทำให้เจ้าตัวของวูคองเนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะฮะ และในวันนี้นะครับผมก็จะไม่มาเล่นสายคิ พอดีว่ามันเก่งเกินไปสำหรับตัวของวูคองในสายคีนะฮะผมก็จะมาเล่นสายแบบนี้เลยนะฮะออกไอเทมสุดโหดสุดล้ำนะคะซึ่งคิดค้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชประมาณ 3,000 กว่าปีแล้วนะฮะ โอเคก็เป็นวูคองยุคใหม่นะฮะซึ่งในอนาคตมันอาจจะแบบออกสายนี้ก็ได้ไงเป็น reverse วูคองอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันในเกมเลยละกันนะครับ โอเคฮะก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะเล่นวูคองละกันนะฮะ นี่เลยนะครับเราก็ จะไปเล่นในตำแหน่งของ Dark Slayer ละกันให้เขาฟาร์มไปนะ ผมอยากเล่น Dark ว่ะผมไม่อยากฟาร์มเลยพอดีว่าลง rank นะฮะ rank นี้นะครับมันเป็น rank ที่ยังไม่ค่อยสูงมากเพราะฉะนั้นในการหาคิวห้องมันค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยนะครับ ผมลองหาห้องธรรมดามันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเจอว่ะทุกคนผมก็เลยแบบหงุดหงิดก็เลยต้องมาลง rank แม่งเลยนะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกกันแค่นั้นนะครับก็อย่าลอกเลียนแบบนะ ขอย้ำกันอีกทีนะว่าอย่าเป็น toxic ของเกม ROV นะฮะ โอเคเราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะและในเกมนี้ทีมเราก็เอา carry มาถึง2ตัวกันนะฮะ ก็อาจจะสู้ยากนิดนึงนะสำหรับในเกมนี้เราก็ไม่มี roam ด้วยซึ่งผมก็จะออกไอเทมแปลกๆด้วยนะสำหรับในเกมนี้อาจจะไม่มีใครแบกนะฮะ ก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะแพ้นะฮะสำหรับในเกมนี้นะตึงเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเราก็พยายามใจเย็นๆนะ เราก็จะเคลียร์ creep ตรงกลางเนื่องจากเพื่อนเราไปข้างล่างขอวัดหน่อยนะฮะเอ้ยอย่าบ้าอย่าบ้า จะตายเอาวะนะ แต่ทีมเราน่าจะได้คิวปะโอเคฮะสวยงามฮะจังหวะนี้ ลิงจ๋อนะครับกับไอเทมสุดโหดนะฮะในวันนี้นะครับผมจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ตัว mage ทีมเราน่าจะเล่นค่อนข้างที่จะเป็นนะเป็นงานอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยเพื่อนในป่านะเหมือนจะบวกกันแล้วโอ้ยเน็ตเขาหลุดหรือเปล่าวะ สู้มันเพื่อนไม่ได้ละทีมเราตายกันไป4ตัวเลยว่ะ ไม่ถึง2นาทีตายกันไป4ตัวนะ เฮ้ยโอ้โห ขอหน่อยนะละกันนี่นะฮะ มันไม่แรงมันไม่แรง เราพึ่งไอเทมดีกว่านะครับผม ใจเย็นๆฮะค่อยๆฟาร์มไปก่อนละกันดิง ได้ Soul Reaver เราอาจจะ burst damage แรงขึ้นนะฮะ หรือเปล่าวะเนี่ย เราก็มาตรงกลางก่อนนะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรมั้งตรงกลาง เจอแล้วพ่อหนุ่มช่วยหน่อย เอามาหน่อยเอามาหน่อย สวยงามฮะโอเคเราก็ได้ kill ไปนะสำหรับในตัวนี้นะ ก็จะเริ่มปฏิบัติการฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งในวูคองเกมนี้มันต้องพึ่งไอเทมอย่างคีแน่ๆแต่ในวันนี้เราก็จะไม่ออกไอเทมนั้นอีกต่อไปนะเพราะว่ามันชนะง่ายเกินไปไงทุกคนเราต้องมี challenge แบบแปลกๆให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์ตลอดนะฮะไอ้บ้าเอ้ยแม่งปกติก็ชนะยากอยู่แล้วนะฮะ ไปแทงเลย ulti ไปนะครับผม
Nope.
เอาตัวข้างบนไม่น่าตายบ้างนะแต่เดี๋ยวลองดู ว่ามันไม่เข้าเลยนะครับผมถอยก่อนใจเย็นเพื่อน ถอยมาถอยมา นี่ไง เราก็เกือบตายนะครับผม ก็จะมาฟาร์มตรง buff แดงนะแล้วก็อาจจะไป gank ข้างล่างนะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีเลยนะสำหรับในเกม เราก็พยายามค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะ แต่ไม่มีใครไปยืนบนเลยเหรอทีมเรา เราลองไปวัดกับโมทอสดูนะโมทอสเขามีไอเทมอะไรบ้างอ๋อเป็นเจาะเกาะเอง นี่ไงวัดได้วัดได้นะครับผมวัดได้นะครับมีตลับเมตร โอเคเราได้ shutdown มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็กลับมาฟาร์มมาให้มีหน้าเขาดันป้อมไปน่าจะได้อยู่ ข้างล่างเหมือนแตกหมดเลยนะครับผมทีมเรา ทีมเขาไม่เลือกที่จะดันป้อมนะ ก็ได้อยู่เราจะไปกัน creep ตรงข้างล่างนะครับ ซึ่งตรงกลางมันอยู่เยอะมากอะ เราไม่น่าจะได้ละถ้าตรงกลางอย่างนั้นนะ ผมจะออกเป็น The Beast ก่อนแล้วกันเปลี่ยนแผนนะฮะ ออกเป็นโบเคนเสร็จเราจะออกเป็น The Beast นะเพื่อเร่งการฟาร์มนั่นเองนะมันต้องกลับฐานบ่อยนั้น เฮ้ยตรงในป่าเขาจะบวกกันแล้วมา เราจะล้วงตัวข้างหลัง ล้วงเจ้าแวนนี่แหละเจ้าแวนนี่แหละมา เพื่อนตายหมดนะ นี่ไง นี่ไง ก็แตกหมดเลยนะฮะช็อตนี้ โอเคเราก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะให้มันได้ไอเทมเยอะๆไปก่อนนะครับผม ออกเป็น The Beast มาก่อนนะเพื่อดูดเลือดนะ แต่มันก็มีมากันก้านะครับผม มา กันป้อมได้อยู่นะ โอเค ulti ไปแล้วบึบบึม น่าจะแตกผมมี buff แดง แตกแน่ๆผมว่า นี่ไงเป็น double kill ของเรานะครับผม ได้ shutdown มาอีกด้วย ตีมี่มาอยู่ตรงนั้นแต่ไม่สนใจฮะเราเอาตัวของมังกรใหญ่ดินี่นะครับ เราเน้น item นะฮะไม่เน้นคีเกมนี้ เราจะต้องแอบไปดันบนนะฮะทุกคน ได้ The Beat มาทุกอย่างอาจจะง่ายขึ้นก็เป็นได้นะครับผม ตรงกลางเพื่อนระวังนะเพื่อน ได้เดี๋ยวผมเอาข้างบนให้ฮะ ตรงกลางเยอะมากอะเพื่อนไม่ได้ไปอะนะ โอเคได้อยู่ เวทคลิปเล็กคลิปน้อยไปก่อนนะ
Nope.
แล้วก็เราจะเอาตัวของ Dark Slayer นะเพราะว่าเพื่อนอาจจะตีนะครับผม
Wow.
Dark มันถึกมากเรามีติด curse หรือเปล่า อ๋อนี่ไงติด curse จริงๆด้วย
Wow.
แต่ไม่เป็นไรน่าจะตีไหวอยู่ตรงกลางเข้าไปบวกเฉย โอเคฮะ ไหวหรือเปล่าวะนะเราไม่มี ulti น่าจะไหวอยู่รอ เคลียร์คีไปก่อน ulti สวนไปอื้อหือแตกเลยเหรอวะ โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยข้างล่างก่อนนะถ้าได้โอมิอาร์มทุกอย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ ตึงกันอีกแล้วเกมนี้ นี่ไงขอแก้แค้นโมทอสหน่อยละกันเมื่อกี้ทำอะไร มันดูดเลือดว่ะ ทำอะไรอ่ะเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนตรงกลางนะ
Wow.
มาเพื่อนผมมาช่วยแล้ว มันไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมจะไปตีป้อมล่างเลยนั่นน่าจะได้ โอเคเราพอมี damage ที่จะตีป้อมแตกนะฮะ ตรงกลางเหมือนมีประเด็น มาอยู่ตรงพุ่มก่อนแล้วกันเอา creep ฮะจังหวะนี้ ตึงเฉยเกมนี้เอาดิเอาดิ เอมิลี่อย่างนั้นเหรอนี่ไง ตายไปซะ โอ้ไม่ตายด้วยเพื่อน เอมิลี่ไม่ตายว่ะเราก็ถอยออกมาก่อนละกันเฮ้ยเทียว ไอ้บ้าเอ้ยเทียวเข้าไปเฉย เหมือนจะแย่แล้วถ้าไปบวกอย่างนั้นน่ะ ถอยมาก่อนแต่มันได้อยู่นะมันบวกกันได้หมดเลยเหรอเพื่อน
Wow.
ไม่มีผมนี่สุดยอดบวกกันชนะเฉย โอเคเราก็จะไปช่วยตรงกลางนะ ไม่น่าได้แล้วฮะมีตัวมากัน
Wow.
เราก็จะเอาป้อมบนแล้วกัน แต่เราน่าจะวัดกับเอมิลี่ได้นะครับ ลองวัดหน่อย แต่ไม่ไหวว่ะ ไปก่อนละกัน ตีแรงจะจัดผมต้องมีแบบของมูรามาสาน่าจะไหวนะผมว่านะ แต่เราออกดาบแดงมาก่อนนะ ผมจะเปลี่ยนโบเคนเป็นมูรามาสาตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเลท ตีไปก่อนแล้วกัน เกมนี้ไม่ต้องพึ่งคีฮะ พึ่งไอเทมดิครับรออะไร มาบวกตรงกลางน่าจะได้ผมว่าทีมเขาแยกกัน นี่ไง โอเค เราก็จะเอาป้อมเลยละกันนะฮะ เกมชนะที่ป้อมนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมก็จะเอ็นเลยละกัน รีบเอ็นนะฮะก่อนที่เราจะแพ้ อันตีไป เรียบร้อยก็ได้รับชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับในเกมนี้นะครับ คิดว่าสายนี้ก็สามารถที่จะเอาไปลงแรงได้เอาไปเล่นในธรรมดาได้นะครับ แต่ต้องมีทีมเนาะหรืออาจจะไปลงแรงก็ได้นะ สายนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ ผมคิดว่านะ ก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลากันไปเพียงแค่นี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ